ทอม ฮาร์ดี้ action star ที่มาแรงที่สุดของฮอลลีวูด ครั้งแรกกับการเปิดเผยตำนานโหดของอาชญากรพี่น้องฝาแฝดระดับโลก เรจจี้ และรอนนี่ แห่งตระกูลเคร ใน Legend อาชญากรแฝดแสบมหาประลัย ครั้งแรกกับการตีแผ่เรื่องจริงสุดอื้อฉาว ของคู่แฝดอาชญากรชื่อก้องโลก เรจจี้ และรอนนี่เคร ที่นิสัย ต่างกันสุดขั้วทั้งคู่หันเหจากอาชีพนักมวย
Yeah, I do actually.
ดำดิ่งสู่วงการใต้ดิน เข้าสู่อิทธิพลมืดแห่งกรุงลอนดอน เมื่อทั้งสองใช้ความบ้าระห่ำบุกเข้ายึดไนท์คลับชื่อดัง และเริ่มขยายอิทธิพลออกไป ทั่วย่านอีสต์เอนด์ จนชื่อเสียงสุดโหดของทั้งคู่เลื่องลือจนใครๆ ก็ต้องยอมก้มหัว ด้วยชื่อเสียงอันกระฉ่อนของทอม ฮาร์ดี้นักแสดงหนุ่มระดับคุณภาพ ที่การันตีด้วยการแสดงในภาพยนตร์อันยอดเยี่ยมอย่าง Inception The Dark Knight Rises และ Mad Max Fury Road และล่าสุดกับครั้งแรกที่ได้รับ
London's going to be the Las Vegas of Yeah, you don't laugh at that.
การเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ของปีนี้ The Revenant
I prefer boys. Italians. Sometimes Greek, but I am not prejudiced.
You got a lot of balls to admit that, kid.
ใน Legend ทอม ฮาร์ดี้ท้าทายความมัน double ความระห่ำเข้ารับบทฝาแฝดทั้งสองคาแรคเตอร์ที่ต่างกันสุดขั้วด้วยตัวเองเรจจี้เครย์แฝดพี่ที่ถนัดด้านการเจรจาหักเหลี่ยมด้วยคำพูด
You know, I measure myself.
และรอนนี่เครย์ผู้พร้อมลุยเดี่ยว พร้อมจัดการคู่ต่อสู้ในทุกวินาที
What you do with that rolling pin? You gonna bake me a cake? Rich, you won't mind if I fight back, will you?
ความแสบที่ Legend ไม่เหมือนใคร หนึ่ง Legend ขึ้นแท่นเป็นหนังอังกฤษเรท สิบแปด บวก ทำรายได้อันดับหนึ่งแซงหน้า Trainspotting ที่ครองแชมป์มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สอง ทีแรก ทอม ฮาร์ดี้ตั้งใจจะเล่นเพียงแต่บทรอนนี่ แต่ผู้กำกับกลับอยากได้เขาเล่นบทเรจจี้พี่ชายมากกว่า สุดท้ายตกลงกันให้แสดงไปเลยทั้งสองบทพี่น้อง สาม และด้วยบทอาชญากรแฝดนี่เอง ก็ทำให้ทอม ฮาร์ดี้ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากสมาคมนักวิจารณ์ภาพยนตร์ลอนดอน
Yeah, I do actually.
Do something about Ron.
I can't do that. He's my brother.
Legend ยังแสบไม่พอ ความพิเศษกว่าภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องไหน ๆ ตำนานครั้งนี้ยังได้ผู้กำกับยอดฝีมืออย่างไบรอัน เฮเกลัน ผู้เคยคว้ารางวัลจากเวทีออสการ์มาแล้ว กับภาพยนตร์ แอล เอ Confidential แต่ยังไม่พอ มีคู่แสบแล้วก็ต้องมีสาวแสบอีกคน กับสาวน้อย Emily Browning นักแสดงสาวมากลีลาจาก Sucker Punch เข้าร่วมทีมระห่ำในครั้งนี้ด้วย มาหนึ่งต้องหยุดมอง มาสองทุกคนต้องกราบ Legend อาชญากรแฝดแสบมหาประลัย
And you? Uh.
สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์